ครับวันนี้อยากจะสอบถามประเด็นเรื่องตอนนี้ที่หลาย ๆ คนตั้งคำถามกันว่าพอรัฐบาลเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยการที่จะไปปราบปรามจะนำตัวพระธรรมชโยมาลงโทษเหมือนในยุคของพลเอกประยุทธ์เนี่ยอาจจะเป็นไปไม่ได้อาจจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งหลวงปู่มองเรื่องนี้ไงครับ
ธรรมดาคุณเพื่อไทยก็คือธรรมกายธรรมกายก็คือเพื่อไทย งั้นเพื่อไทยกับธรรมกายก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมาตั้งแต่เนิ่นนาน ตั้งแต่ยุคและสมัยของรัฐบาลทักษิณจนกระทั่งนายกปูน้องสาว แล้วถ้ามาวันนี้ ลูกสาวอุ๊งอิ๊งจะมาเป็น แกนนำ พรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ยากอะไรเพราะว่าเป็นแกนนำพรรครัฐบาลด้วย
ครับ
การที่จะฟื้นฟู จิตวิญญาณของ ธรรมกายให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ขึ้นมาก็ไม่ได้ยากอะไรส่วนไอ้เรื่องจะไปตามจับตามหาตัวธรรมชโย ขนาดยุครัฐบาลของลุงตู่8 ปียังทำอะไรธรรมชโยไม่ได้เลยหายในเงาหายเข้ากลีบเมฆ ยังทุกคนก็หาตัวไม่เจอยังกลายเป็นบุรุษ ไร้ร่องรอยไป แล้ววันนี้ถ้าเขาจะฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาหรือว่ากลับมาเป็น ที่เชิดหน้าชูตายิ่งใหญ่ขึ้นมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แล้วถามว่า วันนี้ถ้าคนธรรมกายเข้าไปยึดสำนักพุทธ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอีก เพราะว่าผู้กำกับดูแลสำนักพุทธก็คือรัฐมนตรีประจำสำนักนายก
ครับ
และรัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็คือคนของใครอะพรรคไหน ก็พรรคเพื่อไทย เพราะฉะนั้น ไม่ได้มีปัญหา ถามฉันว่า มันก็ยุคใครยุคมันหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆก็คือว่า มันไม่จีรังหรอกคุณ เราต้องไม่ลืมนะว่า มหาเถรสมาคมเขาก็มีอำนาจในตัวของเขาเอง แล้วก็ในมหาเถรสมาคมก็ทุกคนก็มีเงินเดือนเงินดาว งั้นพรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาล การที่จะให้ทรัพย์สินเงินทองกับ สำนักพุทธในการเยียวยามหาเถรในการจ่ายเงินนิยภัตแต่ละเดือน มหาเถรก็ต้องมีงานมีผลงานในการที่จะ ให้ดำรงตนอยู่ได้
ครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันมหาเถรก็อยู่ภายใต้ ร่มพระบรมโพธิสมภาร พระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นเอกอัครราชนูปถัมภก แล้วก็ทรงกำกับดูแล มหาเถรสมาคมอีกทีหนึ่ง อย่างนี้ฉันไม่ห่วงหรอกว่าเพื่อไทยจะไปทำอะไร
ครับ
คงจะไม่กล้าไปก้าวล่วงพระราชอำนาจแต่ถ้าจะก็คงจะตีค่ายรอบ เขาเรียกว่าเรียบเมืองไปเรื่อยๆสร้างเครือข่ายสร้างอำนาจสร้าง
ครับ
ศูนย์กลางอะไรต่ออะไรของตัวเองเพื่อจะแผ่ขยายอิทธิพล งานนี้ฉันมองอย่างนี้ด้วยซ้ำไปมองไปว่า ไอ้ทักษิณกล้ายอมที่จะมาซีโรราบแล้วกลับมารับโทษเนี่ย เขาไม่ได้ยอมเพื่อจะสยบอย่าง สิ้นเนื้อประดาตัวอย่างหมอบราบคาบแก้ว แต่ฉันมองว่ามันเป็นสงครามครั้งสุดท้ายของเขา เขาพร้อมที่จะทุ่มแม้แต่ตัวเอง
ครับ
เพื่อให้แลกมาได้ให้แลกมาซึ่งชัยชนะแต่เป็นชัยชนะที่ คนในตระกูลติชินต้องผงาดเนี่ย มันก็ดูกันต่อไปหนังม้วนนี้ยังยาวยังอีกยาวเพิ่งจะเริ่มต้น ได้เท่าไหร่3 เดือนใช่ไหม
ครับ หลวงปู่มองว่าประเด็นหากย้อนกลับไปเมื่อช่วงที่มีการจับกุมพระธรรมชโยเนี่ยทำไมปฏิบัติการครั้งนั้นถึงไม่สำเร็จอาจจะเป็นเพราะปัญหาอะไรฮะ
ที่ไม่สำเร็จก็เพราะว่าเราต้องยอมรับว่าเครือข่ายในทักษิณกับธรรมกายและมหาเถรและกรรมการและก็สำนักพุทธเนี่ยมันฝังรากนึกลึก เขาแผ่อิทธิพลขยายบารมีผอ.สำนักพุทธในยุคสมัยนายกปูนายก ทักษิณเนี่ยเขาไม่ได้รับเงินเดือนแค่สำนักพุทธเนี่ย
ครับ
เขายังได้เงินเบี้ยหวัดเงินพิเศษจาก สำนักธรรมกายด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็ธรรมกายก็คือสำนักพุทธสำนักพุทธก็คือธรรมกาย
ครับ
เขา มีเงินดูแล สุขทุกข์กันอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการจะทำอะไรทุกอย่างแต่ละเรื่องแต่ละราวของสำนักพุทธก็เท่ากับว่าต้องเอื้อประโยชน์ให้กับธรรมกายมาต่อเนื่อง ในการที่ ทหารก็ดีตำรวจก็ดี DSI ก็ดีจะไปบุกรุก มันจะต้องประชุมกับใครอ่ะอยู่ดีๆไม่ใช่ไปเองโดยลำพังมันต้องประชุมกับผอ.สำนักพุทธประชุมกับผู้ทำงานเครือข่ายแล้วพวกนี้หน้าต่างมีหูประตูมีช่อง ทำไมถึงจับไม่ได้โอ้ยมันไปตั้งแต่สมัย อะไรไอ้ฝรั่งที่มาเยี่ยมทูตสหประชาชาติอะไรนั่นน่ะ
ครับ
เอาฮอมาลงอะไรต่ออะไรนะกล้ามีใครกล้าเข้าไปตรวจเขาล่ะ เพราะมันเป็นเครื่องบินของสหประชาชาติ
หลวงปู่มองไหมครับว่าประเด็นเรื่องวัดพระธรรมกายอาจจะกลายเป็นระเบิดเวลาที่จะอาจจะไปทำให้ รัฐบาลเพื่อไทยสั่นคลอนเนี่ย
เขาทำตัวเอง ทำตัวเขาเอง ทุกเรื่องราวที่เวลานี้ที่เขาทำไม่ว่าจะดีจะชั่วเนี่ยมันถูกบันทึกลงไปในบัญชีถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็บอกว่าอยู่ในบัญชีหนังหมาไปแล้ว ถ้าพูดให้มันดีหน่อยก็ในแผ่นจารึกทองคำหรือโลหะอะไรก็แล้วแต่ แต่ทุกเรื่องทุกราวมันเป็นบริบทที่จะ กลับมาย้อนตัวเขา ในวันหนึ่งข้างหน้าเอง
ครับ
งั้นเราพวกเราทั้งหลายก็ใจร่มๆนั่งมองไป อย่าไปวิตกวิจารณ์ตีโพยตีพายมากไปมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรคุณแล้วว่ามัน ทุกอย่างในกระบวนการที่มันเกิดขึ้นในภาครัฐบาลเนี่ยมันก็คือหมากตัวหนึ่ง เราต้องยอมรับว่าเป็นหมาก ที่ผู้เล่นนั้นมีหลากหลายมาก
ครับ
หลากหลายมากและพร้อมที่จะเล่นแล้วก็ปล่อยให้เล่นแต่ถามว่าใครเป็นผู้กำกับบทและใครเป็นผู้ชม
อืม
ก็ชาวบ้านนี่แหละประชาชนนี่แหละ พวกเราท่านนี่แหละ
ครับ
ดูกันไปเรื่อยๆก็อย่าเผลอ จำไว้อย่างว่าคนที่มันเคยทำชั่วไม่มีโอกาสไม่มีสิทธิ์หรอกที่จะ ไม่ทำชั่วรอบสอง มันไม่ใช่แค่รอบสองรอบสามรอบสี่มันก็ยังกระทำ
ครับ
เพราะว่า คำว่าคนชั่วก็คือคนชั่วพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเสวนาจะพาลานังการไม่คบคนพาล ปันติตานันจะเสวนาการคบแต่บัณฑิต คนพาลก็คือคนพาลลักษณะคนพาลไม่ต้องไปเกเรตุยตีหัว ด่าแม่ใคร แต่ว่ามันก็คือการกระทำที่มันเป็นปรปักษ์ต่อศักดิ์และสิทธิ์ของความเป็นมนุษย์กับเพื่อนร่วมโลกด้วยกันนี่แหละ นั่นแหละคือคนพาล
ครับ
ลักษณะคนพาลก็คือทำอะไรเพื่อประโยชน์ตนและไม่ใส่ใจประโยชน์ท่านนั่นแหละคือคนพาล งั้นพรรคเพื่อไทยเขาก็ทำอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้ว
ครับ
ในดูตัวอย่างง่ายๆในทักษิณปัจจุบันเนี่ยประโยชน์ใครล่ะ ที่ทำอยู่นะ
ครับ
เขาไม่คำนึงไม่รู้สึกละอายไม่มีหิริความละอายชั่วไม่มีโอตตัปปะความเกรงกลัวบาป เขาภูมิใจพอใจในสิ่งที่เขามีแล้วเขาเป็นแล้วเขาได้
ครับ
เขาพร้อมที่จะอยู่เหนือหัวชาวบ้านประชาชนที่เขาบอกว่ารักนักรักหนา ส่งเสริมสนับสนุนให้เขามาเป็นผู้นำประเทศผู้บริหารจัดการประเทศ สุดท้ายเขาก็อยู่เหยียบเหนือหัวชาวบ้านอยู่ดี
ครับ
และทุกคนก็ พร้อมศิโรราบ ยอมรับ ไม่งั้นถ้าธรรมกายจะกลับมาอีกสักรอบหนึ่งก็ไม่ได้เสียหายอะไร ในสายตาของ คนที่มองอยู่ในโลกมานานอย่างฉันเห็นว่า มันมาแล้วเดี๋ยวมันก็ไป
ครับ
อย่าไปคิดเยอะ
แต่หลายคนจับจ้องว่าพอเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเนี่ยเราจะมีโอกาสได้เห็นพระธรรมชโยปรากฏตัวไหมครับ
ฉันเชื่อว่ามีนะ ฉันเชื่อว่ามี ฉันเชื่อว่ามีและเป็นการมีที่สง่างามที่เขาคิดว่าต้องเปิดตัวแบบยิ่งใหญ่อลังการเลิศหรูด้วยครับ เขาก็เตรียมการเตรียมพร้อมทุกอย่างมันมาเห็นคือถ้าคุณทำข่าวคุณก็จะรู้ว่า ทิศทางและข้อมูลของข่าวเนี่ยมันเริ่มต้นจาก จุดเล็กๆประเด็นเล็กๆแล้วก็ค่อยขยายโอกาสไป เหมือนกัน ถ้าวันนี้เพื่อไทย ลุกคืบเข้าไปถึงสำนักพุทธ แล้วก็ปล่อยให้ธรรมกายเข้ามาขยายแผ่กันสาขา แสดงอิทธิพลเหนือสำนักพุทธได้ นั่นก็เป็นเขาก็ต้องการจะโยนหินถามทางว่ามีใครต่อต้านเขาไหม
หลวงปู่มองไหมครับว่าในอนาคตถ้ามีปล่อยให้เหตุการณ์เป็นแบบนี้เนี่ย ประชาชนจะออกมาต่อต้านแล้วก็จะมีการบุกตรวจค้นบุกจับพระธรรมชโยอีกครั้งหนึ่งเหตุการณ์จะเกิดขึ้นไหมฮะ
ถึงวันนั้นคงไม่มีแล้วล่ะ ไอเหตุการณ์แบบนั้นถึงวันนั้นคงไม่มีแล้วล่ะแต่ว่าถึงวันนั้นมันก็คงจะเป็นอย่างที่ฉันบอกว่าเป็นสงครามครั้งสุดท้าย ทีนี้มันครั้งสุดท้ายของใคร ครั้งสุดท้ายของผู้ก่อการหรือครั้งสุดท้ายของผู้ปราบปราม
ครับ
ไม่ต้องกังวลอย่าไปคิดเยอะ ถ้าเขากล้าหือขึ้นมาก็ พร้อมที่จะเล่นสงครามครั้งสุดท้ายแล้วก็ แสดงว่าเขา ก็คิดแล้วล่ะ เขาก็มั่นใจแล้วล่ะ แต่จำไว้ว่าภูเขาแม้จะพยายามเบ่งกล้ามให้มันใหญ่ขนาดไหน สุดท้ายมันก็อยู่ใต้ฟ้าอยู่ดี ฟ้ามันย่อมใหญ่กว่าภูเขา <laughs> อย่าไปวิตกกังวล ฉันไม่กังวลเลยนะ
หลวงปู่ ครับหลวงปู่อยากจะเตือนสติพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะ พุทธศาสนิกชนยังไงบ้างกรณีหลายคนที่อาจจะแบบ หลงเชื่อในคำสอนที่อาจจะเป็นคำสอนที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สั่งสอน
เราจะไปเดือดร้อนอะไรล่ะคุณ มหาเถรเขามีเงินเดือนมีหน้าที่ปกครองสังคมสังฆมณฑลอยู่ในความดูแลของเขาเขายังไม่เตือนเลยแล้วเราจะไปเตือนอะไรกับเขา ฉันยังแปลกใจว่าทำไมสื่อชอบเอาไมค์ไปจ่อปาก คนนู้นคนนี้คนนั้นรวมไปถึง อะไรอะวัดสวนแก้วท่านอาจารย์พยอม ทำไมไม่เอาไมค์ไปจ่อปากมหาเถรดูมั่ง ดูว่าเขาจะพูดในประเด็นอย่างนี้อย่างไรบ้าง มันจะแปลกไปจ่อปากคนที่ไม่มีอำนาจไอ้คนที่มีอำนาจกลับไม่ไปจ่อปากนี่เราก็แปลกใจอยู่เหมือนกันเนี่ยฉันก็ยังงงว่าทำไมคุณมาสัมภาษณ์ฉันเนี่ยคุณไม่ไปสัมภาษณ์ <laughs> มหาเถรดูบ้างแล้วดูที่ว่ามหาเถรจะตอบประเด็นนี้ยังไง พอถึงจะพูดออกไปร้อยคำพันคำก็ไม่สู้หนึ่งการกระทำที่มหาเถรกระทำเพราะมหาเถรมีอำนาจเนี่ยมหาเถรมีอำนาจแล้วก็ได้รับเงินนิยพัฒน์ จากภาษีราษฎรเพื่อจะกำกับดูแลบริหารจัดการคณะสงฆ์ให้เป็นไปโดยความสงบเรียบร้อยและงบงานตามระบบระเบียบพระธรรมวินัย ดังนั้นสิ่งใดที่มันกระทบกระเทือนต่อหลักธรรมหลักวินัยมหาเถรมีหน้าที่และมีสิทธิ์ ตามกฎหมาย แล้วก็มีวิธีการที่จะบริหารจัดการให้มันเหมาะสม งั้นถ้าเราอยากรู้เรื่องประเด็นพวกนี้จริงๆอ่ะเอาไม้ไปจ่อปากมหาเถรเลยกรรมการมหาเถรมี20กว่าองค์เนี่ย เอาไม้ไปจ่อองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ลองถามนี่มันเนี่ยมันเกิดเหตุอย่างเงี้ยเอาธรรมกายเป็นฝ่ายมหานิกายมหานิกายก็ต้องขึ้นอยู่กับใครเจ้าคณะภาคหนึ่งจากคณะภาคหนึ่งแล้วก็ต่อมาก็มาเจ้าคณะหนกลาง เจ้าคณะภาคหนึ่งอยู่ไหนไม่แน่ใจตอนนี้แต่เจ้าคณะหนกลางก็คือวัด อะไรอ่ะ วัดที่มีพระทองคำอ่ะ วัดไตรมิตร
ครับ
นั่นแหละลองเอาไม้ไปจ่อปากท่านถามท่านดูว่าเนี่ย สมเด็จธงชัยอ่ะว่า ธรรมกายจะกลับมานี่จะว่าไง สถานการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นจะว่าไง ในฐานะท่านเป็นผู้ปกครองสูงสุดในหนกลาง มาถามฉันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรฉันก็วิจารณ์วิจัยไปตามมุมมองของชาวบ้านคนหนึ่งซึ่งไม่มีสิทธิ์ตามหลัก ตามกฎหมาย แต่ที่แน่ๆถ้าเราเป็นสื่อแล้วเราอยากได้คำตอบอย่างชัดเจนแล้วก็เป็นที่ประจักษ์สายตาประชาชนได้ยอมรับได้แล้วก็สามารถ แก้ปัญหาได้จริง ฉันว่าแนะนำสื่อว่าควรจะไปถามให้ตรงจุดกับบุคคลที่ควรจะเป็นควรจะต้องตอบได้แล้วเขามีหน้าที่ต้องตอบโดยปฏิเสธไม่ได้ตามกฎหมายเลย ปฏิเสธคำตอบไม่ได้เพราะว่าถามว่าอะไรเขาอยู่ได้ด้วยอำนาจของภาษีประชาชนประชาชนจ้างเขา ถามแม้จะไม่ได้เรียกว่าค่าจ้างแต่เงินนิยพัฒน์มันก็เป็นภาษีของประชาชนเหมือนกันเราก็มีสิทธิ์จะทวงถามเอาสิ่งที่ถูกต้องควรหรือไม่ควรอย่างไร แล้วหน้าที่ของมหาเถรและของกรรมการมหาเถรและเจ้าคณะปกครองตามลำดับชั้นก็มีหน้าที่กำกับดูแลพระธรรมวินัย บุคคลที่อยู่ในพระธรรมวินัยเมื่อเห็นความไม่ชอบมาพากลสื่อก็มีสิทธิ์จะเข้าไปถาม ส่วนท่านจะตอบไม่ตอบไม่ตอบครั้งที่หนึ่งครั้งสองสามสี่ก็ไปไล่ตื้อถามว่าไม่ได้ แต่ที่อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราอยากจะ ให้เรื่องนี้ มันขยายผลเร็วนะ
ครับ
นิ่ง เอาความสงบสยบความวุ่นวายนิ่ง สื่อก็นิ่ง ปล่อยเขาเล่นกันไป แล้วเดี๋ยวมันคือแผล ถ้ามันเป็นหนองแล้วเนี่ย ยังไงเดี๋ยวมันก็จะต้องแตก ฝีมันก็ต้องแตกขึ้น หนองมันต้องไหลออกแต่ถ้าเรามัวจะไปลูบไปคำไปเอายานุ่มมาทาเอายานี่มาใส่เดี๋ยวมันก็ ฝีแห้งไปเลยไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นเชื้อร้ายหรือไม่ร้ายเป็นเนื้อดีหรือเนื้อร้ายเราแยกไม่ได้ นิ่งแล้วก็ปล่อยให้เขาเล่นกันไปให้เขากินกันเข้าไปหรือให้มัน เขาเรียกว่าปูยี่ปูยำไปจน แล้วเราก็ค่อยๆเก็บข้อมูลหลักฐาน คุณดูอย่างฉันเวลาฉันเคลื่อนไหวแต่ละเรื่อง ฉันจะชัดเจนมั่นคง และก็สามารถพิสูจน์ได้ในชั้นศาลทุกเรื่อง เราจะไม่ผีผลามไม่มั่วไม่ทำอะไรที่มันดูแล้วมันเหมือนรู้สึกว่า เรา ร้องไปมั่วหรือว่าเราทำไปเรื่อย เอาแสงเข้าว่าหรือเอายอดคอนเทนต์อะไรก็แล้วแต่ อันนั้นไม่เอาเหนื่อยเปล่าไม่มีเวลา ก็ ถ้าสื่ออยากจะเป็นผู้สืบสวนและสอบสวนแล้วก็นำเอาความจริงมาเสนอ ต้องรอ อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ แล้วก็แสวงหาความจริงอย่างค่อยเป็นค่อยไปแล้วรวบรวมข้อมูลหลักฐานให้ชัดเจน นั่นแหละดีที่สุด อยากเห็นสื่อทำหน้าที่สืบสวนและสอบสวนแบบนี้แล้วก็เอามาขยายให้แก่สังคมรับรู้
ครับ
น่าดีที่สุด ถ้าวิจารณ์ไปวันวันหนึ่งสุดท้ายก็เอามันแต่ว่าไม่มีสาระเพราะคนวิจารณ์ก็ไม่ได้มีอำนาจตามกฎหมายแล้วมันก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ถ้ากับว่าไปส่งสัญญาณว่า อย่านะ <laughs> ที่จริงแล้วมันจะก้าวไปแล้วมันไปห้ามเขาเขาก็เลยไม่ก้าวเอาสุดท้ายเราก็เลยไม่รู้ว่านั่นมันชั่วจริงหรือไม่จริง ถูกไหม แล้วยังไงต่ออ้าวทีนี้เราก็ต้องมาหวานอมขมคืนอยู่กับมันอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วมันจะทำอะไรทำยังไงเพราะเราเดินไปห้ามเขาซะแล้วไปเอะอะซะแล้ว นั่นก็อยากก้าวให้มันก้าวอยากกระโดดให้มันกระโดด แล้วเราก็เก็บข้อมูลเอาไว้ ถ้าธรรมกายจะมาขยายอิทธิพลในกรรมาธิการด้านการ ศาสนาและวัฒนธรรมก็ให้เขาทำไป เขาจะไปแฝงตัวกลืนมหาเถรหรือว่ากลืนสำนักพุทธก็ให้เขากลืนไป ให้เขากลืนจนกระทั่งเขามีความเราสังคมเริ่มรู้สึกแล้วเฮ้ยชักไม่ไหวแล้วนะ ทีนี้แหละเป็นหน้าที่ของเราที่จะเอาข้อมูลที่เราเก็บแล้วไม่กลืนเนี่ยเอามาแพร่เอามาขยายมากระตุ้นให้เห็นเนี่ยที่เป็นอย่างนี้เพราะนี่เรามีหลักฐานแล้วมันชัดเจน สื่อเราก็จะกลายเป็นสื่อที่มีคุณภาพ อย่างชนิดที่จับต้องได้แต่เป็นความจริงไม่ใช่พูดเอามันแล้วก็พูดไปเรื่อย หลวงปู่ก็ไม่อยากให้ ไหนๆก็ มีอุดมการณ์ในขนาดนี้ละสื่อหายากนะสื่อแต่ละช่องแต่ละช่องที่จะมีอุดมการณ์เผยความจริงเอาความจริงมาแสดงเนี่ยอย่างไม่หวาดกลัวไม่สะดุ้งผวา อย่างนี้มันหาได้ยาก ถ้าทำได้มีสื่อแบบนี้บ้างในบ้านในเมืองมันก็จะเป็นที่พึ่งของประชาชน เราก็หลวงปู่ก็อยากเห็นโดยเฉพาะช่องท็อปนิวเนี่ยก็ทำดีมาตลอดก็อยากให้ทำสื่อแบบนี้ อย่าไปพูดเอามันอย่างเดียวเอาสะใจเอาเป็นประเด็นในสังคมเรื่องเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆบางทีมันก็ปล่อยให้มันก้าวไปก่อน หยวนๆไป มีคนถามหลวงปู่เรื่อยแล้วเอ้าธรรมกายเขาขยายปีกันนะไปจัดอยู่ที่ ใต้ไปจัดอยู่ที่เหนือเดบิณฑบาตธรรมชัยอะไรต่างๆเรารู้สึกไงก็ปล่อยมัน เราจะไปเดือดร้อนอะไรมหาเถรก็ยังไม่เดือดร้อนเลยเราจะไปเดือดร้อนเลย เราไม่พอใจเราก็ไม่ต้องไปใส่บาตรเราไม่พอใจก็ไม่ต้องไปไหว้ เขาอยากทำอะไรก็ทำถ้ามหาเถรยังยอมให้เขาทำเจ้าคณะจังหวัดยอมให้เขาทำเจ้าคณะปกครองตามลำดับชั้นยินยอมทำตาเอาหูไปนาเอาตาไปไล่แล้วเราจะไปทำไงเราไม่มีอำนาจ แล้วถามว่าถ้าวัดอื่นๆจะทำบ้างได้ไหมก็ทำได้ ก็ลองทำดูวัดอ้อน้อยอยากทำอะไรก็ทำ <laughs> แต่วัดอ้อน้อยมันทำไม่ได้ก็เพราะถามว่าเพราะอะไร ก็เพราะว่า หน้าด้านไม่พอ <laughs> ด้านไม่พอเพราะไม่รู้ว่าจะไปตะกุมตะกามตะกะเอาขนาดไหนอยู่ในวัดก็พอมีพอฉัน
ครับ
แล้วทำไมเราต้องไปตะกะอะไรขนาดนั้น ทำไปเพื่ออะไร แต่ขยายอิทธิพลขยายบารมีเพื่ออะไร พระพุทธเจ้าทรงให้ ไปสู่คามนิคมชนบทเพื่อประกาศพระสัจธรรมไม่ใช่เพื่อไปขอทาน เอาชัดๆถ้าว่ากันในมุมของพระเจ้าพระองค์ทรงใช้พระสงฆ์ออกไป
ครับ
เพื่อประกาศพระสัจธรรมเพื่อยังคนไม่ศรัทธาให้ศรัทธาที่ศรัทธาแล้วให้ศรัทธามากขึ้น ไม่ใช่เพื่อไปขอทานหรือเพื่อไปเรียอะไรยและอ้างการบิณฑบาต ไม่ใช่คนละเรื่อง ไอ้ธุดงค์ก็เหมือนกันไอ้คำว่าธุดงค์ธุดงค์เพื่อย่างกิเลสตัวเองให้เร่าร้อนไม่ใช่ธุดงค์บนกลีบกุหลาบ ไม่ใช่ไปเดินอยู่บนไอ้ที่ให้เด็กไปเกณฑ์เด็กมาโรยดอกไม้กลีบดอกไม้มาให้เราเหยียบ แล้วมันลดกิเลสตรงไหน
ครับ
ไอ้งั้นมันคนละเรื่องกับพระธรรมวินัยแล้วถ้ามหาเถรรู้ไหมเรื่องพวกนี้เห็นไหม มหาเถรรู้มหาเถรเห็นแล้วมหาเถรทำไงมหาเถรเลือกที่จะเงียบ
ครับ
แล้วเราเป็นอะไรเราจะต้องไปโวยวาย <laughs> เพราะศาสนาไม่ใช่ของเราคนเดียว พุทธศาสนาไม่ใช่ของพุทธอิสระหรือไม่ใช่ของประชาชนคนใดคนหนึ่งแต่มันเป็นของคนทั้งโลกที่นับถือ และมหาเถรก็เป็นบุคลากรเป็นองค์กรที่กำกับดูแล ตามกฎหมายมีสิทธิศักดิ์และสิทธิอำนาจตามกฎหมายเขาไม่ทำแล้วเราจะไปทำอะไร
ครับ
ที่ฉันต้องย้ำเรื่องตรงนี้ก็เพราะว่าถ้าข่าวนี้มันออกไปสิ่งที่พูดออกไปก็เพื่อจะเตือนให้มหาเถรได้รู้ว่าอย่าเอาแต่นอนหลับทับสิทธิ์ของตัวเอง อย่าเอาแต่นิ่งดูดายแล้วไม่ใส่ใจเหลียวแลคณะสงฆ์ที่มัน เลอะเทอะเปรอะเปื้อนอยู่ทุกวันนี้ มีข่าวไม่เว้นแต่ละวันเนี่ยถ้ามหาเถรทำงานและกำกับดูแลอย่างชัดเจน กำชับกำชา เจ้าคณะปกครองตามลำดับชั้นให้ชัดเจนแล้วมีค่าโทษไว้ชัดเจนเนี่ย เหมือนกับพวกเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารที่เขาคาดโทษกันเนี่ย ทุกอย่างมันก็น่าจะ ส่างซาลง
ครับ
เบาบางลงแต่มหาเถรไม่ทำไง ก็อย่างที่หลวงปู่ออกไปเดินเย้ยวเรียกร้องเรื่องไอ้เงินทอนวัดเนี่ยถ้ามหาเถรสมัยนั้นก็ว่าไม่ได้อีกเพราะมหาเถรก็เป็นผู้รับเงินทอนวัดซะเองก็มี ถ้ามหาเถรทำหน้าที่อย่างซื่อตรงก็คงไม่มีเหตุ แต่ คงไม่ต้องให้พุทธอิสระไปเดินสายเย้ยวเรียกร้องคนนั้นคนนี้
ครับ
ปัญหาของสังคมไทยเราเนี่ย คนไม่มีหน้าที่ชอบทำหน้าที่ไอ้คนมีหน้าที่กลับไม่ยอมทำหน้าที่แล้วก็ปล่อยให้ไอ้คนไม่มีหน้าที่ทำไปตัวเองก็นอนกินกันเดือนไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายก็พอจะดีผลงานก็ไปตักตวงเอา
ครับ
นี่คือสังคมไทย เหมือนกันหมดนะข้าราชการ แล้ว พอมีข่าว ก็ถึงจะทำงานถ้าไม่เป็นข่าวชาวบ้านไปร้องเท่าไหร่ก็ไม่ได้เรื่อง อันนี้ก็คือข้อดีของนักข่าว ข้อดีของนักข่าวเพราะว่าข่าวนี้มันดังอ่ะเหมือนกับตีโพธนาตีปี๊บตีกองคล้องระฆังให้มันดังเข้าไว้ เนี่ยคนสมัยนี้จะทำงานต้องมีข่าวถ้าไม่มีข่าวไม่ทำงานอะไรประมาณนั้น งั้นก็อยากฝากว่า สื่อดีๆอย่างพวกคุณเนี่ย ถ้าทำให้มันรัดกุมให้ชัดเจนแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆอย่าไปเฮะฮะ มันจะปล้นก็ปล่อยให้มันปล้นไป มันจะฆ่าก็ปล่อยมันฆ่าไป คือด้วยเหตุผลว่าอะไร เหตุผลว่าถ้าเราไปเฮอะฮะขึ้นมาเราก็ไม่รู้ไอ้คนนี้มันปล้นจริงหรือไม่จริง
ครับ
แล้วไอ้คนนี้มันจะเป็น ผู้ก่อการร้ายหรือผู้ฆาตกรรมจริงหรือไม่จริงให้มันทำให้เห็นชัดๆแล้วเป็นที่ประจักษ์เราก็รวบรวมหลักฐานแล้วทีนี้มาตีแผ่มัน สู้กับพวกนี้มันต้องใช้วิธีนี้เอาความจริงเข้าสู้กับมัน เพราะว่ามันปลิ้นได้หมดทุกเรื่อง มันก็ล่อนของมันไปเรื่อย ส่วนเรื่องประเด็นขอฝ่ายนิดนะไอ้ประเด็นไอ้ อะไรอะไอ้ก้าวไกลก้าวไกลเดี๋ยวนี้เขาเรียกก้าวกามอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาพอหอมปากหอมคอ อย่าไปกระหน่ำกระหนาบมันจนกระทั่งมันไม่มีที่ยืน ฉันยังมองว่า ถ้าไม่มีก้าวไกลเราก็ไม่รู้ว่า เพื่อไทยจะทำอะไรต่อไป ฉันยังมองอย่างนี้นะ คือยังมองสิ่งที่เป็นคุณในก้าวไกลแล้วก็พรรคฝ่ายค้าน เพราะถ้าไม่มีฝ่ายค้านเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ฝ่ายรัฐบาลมันจะหมกเม็ดอะไร ดังนั้นประชาชนไม่สามารถจะไปตรวจสอบได้ ก็ต้องอาศัย พรรคฝ่ายค้านไปตรวจสอบ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้วิธีการตรวจสอบมันอาจจะรุนแรงหรือว่านิ่มนวลหรือว่าแบ่งผลประโยชน์ลงตัวแจกกล้วยกันเหมาะสมอะไรก็ตามทีแต่ก็ขอให้มันตรวจสอบเถอะ แล้วก็สิ่งที่ตรวจสอบทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลก็คือสื่อ อันนี้บุคคลสำคัญที่เราต้องพยายามทำให้มันตรงไปตรงมาชัดเจน
ครับ
อะไรพูดได้ก็พูดอะไรที่เห็นแล้วมันยังไม่ชัดเจนก็อย่าเพิ่งไปพูด อย่าไปตีกองคล้องระฆังก่อนที่มันยังไม่ชัดเจนสุดท้ายมันจะทำเลยไม่ได้หลักฐานเลย <laughs> มันก็ไม่ทำ ปัญหา แล้วก็เลือก เหมือนกับใครอ่ะ เมื่อวานนี้จัดขับเฮาเขาบอกว่า คนหนึ่งก็พูดเข้ามาว่า พูดถึงแพลลี่
ครับ
เลือกที่จะพูดในสิ่งดีๆของก้าวไกล แต่ไม่เคยพูดในสิ่งที่ไม่ดีของก้าวไกลทั้งที่ก้าวไกลก็ทำเรื่องไม่ดีมาตั้งหลายเรื่องแต่แพลลี่ไม่เคยพูดอะไร เราก็เลยบอกว่า คนมันมีอคติยังไงมันก็เป็นอคติ นะสื่ออย่างไรที่จะไม่เกิดอคติเนี่ยสื่อที่ไม่มีอคติเนี่ยฉันอยากเห็นในบ้านเมืองนี้ ท็อปนิวเนี่ยน่าจะไม่สร้างอคติน่าจะทำให้เห็นชัดในทุกเรื่องในทุกประเด็น หลายเรื่องที่พรรคฝ่ายค้านก็ทำดีเราก็ต้องชมเขา ต้องให้เครดิตเขาหลายเรื่องที่พรรคฝ่ายค้านมัน ระยำตำบอลหรือไม่กับฝ่ายรัฐบาลมันผู้ยี่ผู้ยำก็ต้องตำหนิติว่า แต่ที่แน่ๆเนี่ยต้องหาหลักฐานชัดเจนผิดชัดเจน เอาให้เป็นเรื่องเป็นราว
ได้ครับหลวงปู่ขอบพระคุณหลวงปู่มากครับ
จ้าคำว่ารักษาอ้าวแล้วสรุปแล้ววันพุธหน้ามาไหม
หลวงปู่นัดเวลามาก็ได้ครับเดี๋ยวน้องบอกโทรมาบอกผมจะได้
คงจะต้องมาวันพฤหัสมั้งเพราะว่าถ้าวันพุธเนี่ยเขาคงไม่ยอมไม่ถ่ายหรอก
อ๋อได้ครับ
มาดูความคืบหน้าว่าเขาจะ
จะพูดเรื่องอะไร
มาคุยเรื่องอะไร ก็คงจะมีประเด็นน่ะ
นึกไม่ออกเลยว่าจะคุยกับหลวงปู่เรื่องอะไร
เอาเขาโดนฉันแจ้งตั้ง2 คดี
อ๋อหลวงปู่แจ้งความเขาไว้เหรอ
เอาก็ รัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่อง
อ๋อ อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่อ๋ออ๋อน่าจะประเด็นนั้นแน่เลย
แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็สาบ
ถ้าพูดถึง
ทอนชอบบุตรไง
ที่ไปรายงานตัวเมื่อวันก่อนใช่หลวงปู่ไปแจ้งใช่ใช่
ใช่
เห็นว่าอัยการสั่งฟ้องนะครับ
ใช่ อัยการสูงสุดเป็นผู้สั่งฟ้องเอง
ใช่
ที่แรกอัยการทั่วไปไม่สั่งฟ้องต้องให้อัยการเขตไม่สั่ง
เห็นเขาเดินทางไปรายงานตัวรับทราบข้อกล่าวหากันอยู่วันก่อน
แล้วก็ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่ม อีก 3-4 ข้อกล่าวหา จาก116ก็มาเป็น8 8 3 8 2และอีกอะไร ตามกฎหมายและ รัฐธรรมนูญ
อืม
ความผิดในมาตรากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ
ครับ
คงจะเป็นประเด็นนี้ด้วยหรือเปล่า
น่าจะนะผมว่า
เพราะเราเป็นคนแจ้งเราก็มีสิทธิ์จะฟ้องต่อหรือไม่ฟ้องต่อไง แต่ทีนี้ถ้ามันอยู่ในน้ำมืออัยการก็คงจะยาก
อืม
ก็เดี๋ยวดู
ตอนนั้นหลวงปู่ฟ้องข้อหาเลยนะครับ
ที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ใช่ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญก็คือเรื่องล้มล้างการปกครอง ขอแก้มาตรา 112
ก็เห็นเขาบอกว่าประมาณวันที่15พฤศจิกายนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยแล้วครับ
ใช่ใช่
จะถูกยุบไม่ถูกยุบเนี่ย
ใช่
หลวงปู่ว่าถูกยุบไหม
ไม่รอดหรอกฉันไม่เคยล็อกเป้าผิด ไม่เคย
แล้วหลวงปู่ว่าถ้าเกิดถูกยุบทั้งถูกยุบแบบนี้แล้วมัน จะยังไงต่อ ก้าวไกลจะประชาชน ด้อมส้มจะไม่ออกมาถล่มทลายครับ
ฉันอยากเห็นนะ
แต่มันก็ไม่ตั้งพรรคไปเลยนะครับเห็นว่าจดทะเบียนพรรคไปเป็นชื่อพรรคอนาคตไกลหรือสักอย่าง
ฉันอยากเห็น ถามว่าอยากเห็นอะไรอยากเห็นที่จะออกมาแบ่งถล่มทลาย
หลวงปู่มองไหมครับว่า4 ปีนี้แล้วพอเพื่อไทยหมดวาระปี4 ปีหน้าเนี่ยก้าวไกลมันจะกลับมา
ไม่ละ ไม่ละถ้ากราบใดเขายังกู้ภาพลักษณ์พฤติกรรมของสสในพรรคเขาเองยังไม่ได้ยังคัดสสผู้มีคุณภาพไม่ได้ยังรับเกลอะเปื้อนมาอย่างเงี้ยนะ กะเลกว่าราชที่ไหนมาก็เข้าได้อย่างเงี้ย มันสนิมเกิดจากเนื้อใน คงอยู่ไม่ได้ คนที่มีความรู้หลายๆคนเขาก็เริ่มเบื่อแล้วไอ้ที่สนับสนุนอยู่คนที่มี พวกดาราทั้งหลายก็เห็นเงียบกิ๊บ ไอ้ที่สนับสนุนกันอยู่พอเรื่องพวกนี้ดังขึ้นมาแล้วไม่มีใครโวยไม่มีใครพูดเลยสักคำ เงียบ สื่อมวลชนที่สนับสนุนอยู่ก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทางสิ่งที่เสียหาย เพราะงั้น ไม่เหมือนเดิมแล้วก้าวไกลแต่บอกว่าเหมือนเดิมคงไม่เหมือนเดิมถามว่าแล้วเอาเพื่อไทยมากำราบก้าวไกลไม่ใช่ ก้าวไกลเวลานี้ที่เป็นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเพื่อไทยมากำราบไม่ใช่พรรคไหนกำราบไม่ครับตัวเขาเองทำลายตัวเขาเองสนิมเกิดจากเนื้อไหน ก็ฉันจึงได้บอกไงว่า อย่าเพิ่งโวยวายปล่อยให้มันเป็นไปเดี๋ยวมันก็กินตัวมันเอง ธรรมกายก็เหมือนกัน ไม่ต้องไปโวยวาย
ใช่ครับหลวงปู่ขอบคุณหลวงปู่ครับ
จ้าธรรมะรักษาลูก
ครับ
เจริญธรรม